สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวคอจีน สร้างในตัวนะคะ ตรงนี้จะมีคล้ายๆกับหยดน้ำเป็นงานเข้ารูป เสื้อป้ายค่ะ กระดุมห่วงนะคะ ตรงนี้ก็มีห่วง แขนยาวรูดหัวแขน รูดเยอะหน่อยนะคะ ด้านหลัง ต่อกลางแยกชิ้นนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก 38 นิ้ว อกจริงแบบวัดพอดีนะคะ 34 บวกหลวม 4 นิ้วเท่ากับ 38 นะคะ ใส่ไซส์นี้ มาทำกันเลยค่ะ สร้างแม่แบบออกมาได้เลยนะคะ อันนี้ไซส์ L EP ที่ 254 เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็ม ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลัง ช่างลงไว้ 8 ไซส์นะคะ ตั้งแต่ EP ที่ 252 ถึง 259 เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้เลยนะคะ แม่แบบก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ความยาวเสื้อจะยาวอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สะโพกล่างสะโพกบนแบ่งครึ่ง 5 เซน 5 เซน หรือความยาวนี่ตามต้องการได้เลยนะคะ ด้านข้างขึ้น 1 เซน ด้านหน้าลง 1 เซน ลงเพื่อไม่ให้เสื้อเขาเต๋อๆนะคะ เพราะว่าไซส์เริ่มใหญ่ก็จะเริ่มมีหน้าอก ถ้าไซส์ S ไซส์ M เนี่ยไม่ต้องลงนะคะ คอลึก จากปุ่มคอนะคะ ลงมา 3 เซน ข้างคอเข้า 2 เซน ตีขนานมากับเส้นคัดไหล่นะคะ จากอกสูงค่ะ มาที่ปุ่มคอนะคะ ขยับมานิดนึง ปิดคอมาที่ 1 เซนค่ะ ได้แล้วเราปิดเส้นที่คัดไหล่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานแยกชิ้นมาทางบ่าหน้านะคะ คัดทรง จากบ่าหน้าขึ้นประมาณ2เซน ตรงนี้เขาจะโค้งนิดๆนะคะ เราจะไม่เป็นไม้ตรงนะคะ จะโค้งนิดนึงเขาจะหวานขึ้น อกสูงแล้วก็มาร์กไว้ค่ะ ตรงนี้เรามนนิดนึงนะคะ ไม่ให้เขาแหลม ได้ในส่วนนี้แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดเกล็ดคอ ปิดเกล็ดไหล่ ปิดวงแขนนะคะ เป็นงานแขนรูดนะคะ ช่วงเนี้ย ไหล่เพราะว่าคอเขาไม่กว้าง ช่วงนี้เราจะล้ำเซนหนึ่งเซนครึ่ง2เซนได้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาได้เลยค่ะเซนครึ่งเพราะว่าช่วงนี้เขาจะมี เนื้อผ้าอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นแนวงานคอปาดเนี่ยช่วงนี้เราก็จะขึ้นแค่เซนเดียวเขาจะได้มีเนื้อผ้านะคะ ได้แล้วก็ตีมาที่บ่าหน้าเลยค่ะ อันนี้ที่เป็นหัวไหล่รูดนะคะ ตัดแยกนิดนึงค่ะเขาจะได้กระดาษจะได้ไม่พอง ได้แล้วโค้งคอเลยค่ะ คอจีนคอตั้งเนี่ยเขาจะออกกลม จากมุมขึ้นมาประมาณ2เซนครึ่ง ความลึก จากปุ่มคอนะคะลง12เซน อันนี้เราก็จะแบ่ง9เซน4เซนครึ่งจากจุดนี้นะคะ9เซน4เซนครึ่ง หยดน้ำประมาณ1เซนวัดเข้ามา1เซน งานเสื้อป้ายตัวนี้เขาจะ ป้ายเลยเกล็ดนะคะ แต่ไม่มากประมาณ เลยเกล็ดไปประมาณ1นิ้ว เลยมาประมาณนี้4 นิ้วนะคะเลยเกล็ดมานิดนึง แล้วก็วัดมาค่ะ4 นิ้ว4 นิ้ว ดูจากกระดุมเม็ดแรกนะคะ อกสูงเขาลงมาประมาณ ใต้อกนะคะลงมาประมาณใต้อกก็ประมาณ8 เซน ช่วงเนี้ย เม็ดแรก ก็ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วเราก็โค้งเลยค่ะ ตรงนี้จะมีกระดุม1ห่วง1ห่วงนะคะ ห่วงตรงนี้ประมาณเซนครึ่ง เซนครึ่ง ห่วงเว้นห่วงได้เลยนะคะ ประมาณ5ห่วง ช่องละเซนครึ่ง5ห่วงนะคะ ซ้ายขวาตัดเหมือนกันไหม ค่ะอันนี้ข้างขวานะคะ ข้างซ้าย เราจะไม่เกยลึกมาขนาดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาหนา จากเส้นกลางเนี่ย เราทำเหมือนกับเป็นลิ้นนะคะ2 เซนครึ่ง2 เซนครึ่งนะคะ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้เพราะว่าเขาจะหนาก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นชิ้น ซ้าย อันนี้ก็เป็นชิ้นขวา แต่วางผ้าพร้อมกันนะคะแต่เวลากิ้งเนี่ยกิ้งซ้ายขวา เขาจะได้ไม่เกยกันหนา ดูในส่วนของคอหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ติ๊กไว้ค่ะ ตรงช่วงไหล่ก็ขีดไปเลยค่ะไหล่รูด ถ้าเป็นงานรูดนะคะเขาจะกินบาหน้าบาหลังเข้าไปนิดนึงได้ไม่เป็นไรนะคะยังไงก็ไม่ตึง คอหลังลง1 เซน วัดคอหลังไว้ค่ะ ตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้ ประมาณ10 เซน สร้างเป็นคอในตัวนะคะ คอจีนในตัว เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาแบบนอนๆ ถ้าดูแล้วคอเขานอนๆเนี่ยเราก็สร้างในตัวได้เลยนะคะ วางเป็นมุมฉากขึ้นมาค่ะ เท่ากับคอหลัง 10 เซนนะคะ โอบคอมา1เซนค่ะ วัดเข้ามา1เซน ทำคอวัดรอบคออีกทีหนึ่งค่ะ10เซน ทำคออยู่ประมาณ3เซนนะคะ หรือแล้วแต่ชอบนะคะ ประมาณ3เซน หรือจะ3เซนครึ่ง อันนี้ช่างทำ3เซน ได้แล้วก็มนตรงนี้นิดนึงค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะนอนเกินไปนะคะ เราจะตัดแยก2ช่อง ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดแยกนะคะ2ช่อง ช่องละ 0.3 นะคะไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ 0.3 หรือถ้าชอบมากจากครึ่งเซนก็ได้นะคะ ให้เขามี เงิบขึ้นมานิดนึงไม่ให้เขานอนเกินไป ได้แล้วเราก็แต่งค่ะ แต่งให้เขากลมกลืน ไม่ให้เขาเป็นมุมหัก แล้วก็ขึ้นคอดูค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเขาจะมีพะเงิบขึ้นมานิดนึง คือไม่นอนซะทีเดียวนะคะ ดูในส่วนของแขนเป็น แขนรูด ด้านหลังนะคะเป็นงานแยกชิ้น จากเส้นเอวมีต่อกลางหลังนะคะต่อกลางหลังเส้นนี้ทบเส้นนี้นะคะทบผ้าอันนี้ต่อ ถ้ามีต่อกลางหลังนะคะ วัดลงมา1 เซน ปิดค่ะ ถ้ามีต่อกลางหลังนะคะช่างจะปิดทุกตัว เพื่อดึงในส่วนของเส้นกลางหลังเนี่ย ให้เขาตึงกระชับนะคะไม่ให้เขาหย่อน แยกชิ้นเหมือนด้านหน้า ขีดมาได้เลยค่ะที่บ่าหลัง ไซส์ L นะคะแค่อก แต่นี้ถ้าเราปิดตรงนี้เราจะต้องเปิดเส้น หน้าท้อง ถ้าเป็นชุดเดรสไม่ต้องเปิดนะคะถ้าเสื้อเนี่ยเปิด ปิดไป1 เซน เปิด1 เซนค่ะ ความยาวเสื้อ แบ่งครึ่งนะคะเท่ากับด้านหน้า สะโพกใหญ่สะโพกเล็กแบ่งครึ่ง5 เซน ด้านข้างเราขึ้น1 เซน ด้านตรง ข้างหลังเนี่ยถ้าไม่มีก้นไม่ต้องลงก็ได้นะคะใช้เส้นเดิม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นซิป อันนี้ก็จะแต่ง ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ตัดสาบนะคะ เสื้อป้ายตัดสาบมานี่ได้เลยค่ะ ขึ้นไปที่ไหล่ ไม่เกินจากเส้นนี้นะคะ ตัด ขึ้นไปที่ไหล่ได้เลยค่ะ แขนเป็นแขนยาวรูด เยอะหน่อยนะคะ พับ เส้นกลางแขน ความยาวทั่วๆไป ความยาวทั่วๆไปก็จะมี54เซนหรือว่า56นะคะ56ก็22นิ้ว ประมาณ21นิ้ว22นิ้วแล้วค่ะ อันนี้22ตีตรงๆมาค่ะ ปลายแขนเป็นงานใส่สบายนะคะ แต่ไม่หลวมมาก เราวัดเข้ามาค่ะ4นิ้วครึ่ง เท่ากับรอบเนี่ย9นิ้ว หรือว่าเพื่อนๆจะวัดพอดีนะคะบวก5เซน ได้แล้วตีมาเลยค่ะ ตีตรงเสร็จแล้วใช้ไม้โค้งตรง ห่างๆนะคะ ใช้แบบนี้ทุกตัว เขาจะหายไปประมาณ1เซนจะทำให้เขา หวานขึ้นนะคะ ปลายแขน9นิ้วเนี่ยช่างก็จะใช้ประมาณไซส์ M ไซส์ L XL นี่ก็ใช้ได้นะคะ ลงมาประมาณ1นิ้ว ตามแบบจะรูดเยอะหน่อยนะคะตัวนี้ รูดประมาณ9เซน เพราะว่าจะยกหัวแขนด้วยนะคะแขนเขาดูแล้วแขนเขาจะตั้ง จับจุดเนี้ย ให้เท่ากัน แบ่งครึ่งค่ะ ตีเส้นกลางขึ้นมาเลยค่ะ เราจะยกหัวแขน3เซนนะคะ ยกแบบทั่วๆไป แต่นี้เวลาถ้าเราสร้างแม่แบบแขนเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเขาจะมีไซส์ L เนี่ยประมาณ9เซน เขาจะมีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้ในจุดเนี้ยยกหัวแขน9เซน เราก็ยกมาเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหลือ เพราะว่าไม่ใช่งานแบบแฟชั่นนะคะ อันเนี้ยแล้วก็คือรูด แต่นี้เรายกทั้งหัวแขนด้านบน ทั้งตรงนี้นะคะ ความยาวของแขนเนี่ยเขาจะเกิน เพราะว่ายก2ส่วนนะคะ เราก็จะหักทิ้งไปประมาณ3เซน วัดความยาวใหม่ค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวแขนเขาจะยาวเกิน ถ้ายิ่งเป็นแบบแขนเชิงลูกไม้เนี่ยจะยิ่งแก้ยากนะคะ 56ก็ตีตรงๆมาค่ะ หาปลายแขนใหม่นิดนึง9เซน เราก็ตัดออกไปเลยได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ